สวัสดีครับ พบกับ Wrestling News ข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของวงการมวยปล้ำมากขึ้น เอาล่ะ มาเริ่มข่าวแรกเลยครับ WrestleMania สามสิบเจ็ด ครับ ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะมีการขายตั๋วในปีนี้นะครับ ในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย จะเป็นการจัดศึกใหญ่ที่สุดของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครับ นั่นก็คือ WrestleMania นะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จัดศึกใหญ่ที่สุดแบบนี้เนี่ย อย่างไม่มีคนดูนะครับ ทำให้เสียรายได้มหาศาลกันเลยทีเดียว แต่ปีนี้เนี่ยเมื่อสถานการณ์เริ่มลงตัวครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ตัดสินใจที่จะจัด WrestleMania พร้อมกับผู้ชมรอบสนาม WrestleMania สามสิบเจ็ด เนี่ยจะจัดขึ้นที่ Raymond James Stadium นะครับ ที่ฟลอริดา โดยการขายตั๋วเนี่ยเป็นการประเมินการแข่งขันนะครับ จากรายการ เอ็น เอฟ แอล ซึ่งมีการขายตั๋วนะครับจำนวนสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่นั่งกันเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยตามที่คาดการณ์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็คงจะขายตั๋วได้จำนวนสูงสุดเท่ากันนะครับ ทั้งนี้เนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จัด WrestleMania สามสิบเจ็ด เป็นจำนวน สอง วันนะครับ ถึงแม้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าราคาตั๋วเป็นอย่างไร มีโปรโมชั่นยังไงบ้าง แต่ว่าบางสื่อเนี่ยก็บอกว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อาจจะขายตั๋วได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับ ก็มารอดูกันต่อไปว่า WrestleMania ปีนี้จะคับคั่งไปด้วยผู้คนหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังมีเรื่องของการกักกันโรคที่เจ้าของสนามเนี่ยบอกว่าให้ดูสถานการณ์วันต่อวันกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้า ดับเบิลยู อี สามารถให้คนเข้ามาดูได้อย่าง เอ อี ดับเบิลยู นะครับ มีการป้องกันที่ดีก็ถือว่าเป็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบบนี้ก็สมควรที่จะมีคนดูจริงๆนะครับ ข่าวต่อไปครับ เหตุผลที่ แดเนียล ไบรอัน แพ้รัวๆใน SmackDown นะครับ แดเนียล ไบรอัน เนี่ยช่วงนี้เนี่ยแพ้ใน SmackDown รัวมากครับ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาแพ้ยับยับนะฮะ ปั้นให้คนนั้นคนนี้ขึ้นมาครับ หลายคนก็มองว่าเอ๊ะมีปัญหากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือเปล่า หรือว่ากลับมาบาดเจ็บอีกหรือเปล่า จะหมดสัญญาไหม หรือว่าถูกฝังในช่วงนี้นะครับ ตามรายงานข่าวเนี่ย แดเนียล ไบรอัน นะครับ สามารถที่จะกำหนดบทบาทของตัวเองได้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเขาเป็นหนึ่งในทีมเขียนบทนั่นเองนะครับ ดังนั้นการที่เขาแพ้รัวๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาอ่ะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัวออกมาบอกนะครับ ว่าการที่เขาแพ้เนี่ยมันมาจากไอเดียของเขาเลยนะครับ มันเป็นความคิดของเขาเอง เขาต้องการที่จะใช้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยในการเป็นใบเบิกทางให้กับนักมวยปล้ำคนอื่นๆ ใน SmackDown เนี่ยกำลังมีนักมวยปล้ำที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยหลายคนนะครับ ดังนั้น แดเนียล ไบรอัน เนี่ยก็ใช้ชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยเป็นบันไดให้กับคนอื่นๆนะครับ ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำตัวอย่างเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อตัวเองถึงจุดหนึ่งมีคุณค่ามากพอนะครับ ก็หันกลับมาช่วยคนอื่นๆให้ดีขึ้นเด่นขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นแบบนักมวยปล้ำตัวอย่างทั้งในจอแล้วก็นอกจอกันเลยทีเดียวนะครับผม ข่าวต่อไปครับเป็นการปะทะฝีปากของอดีตนักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วก็ อดีตแชมป์โลกของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ Ryback ครับ ออกมาบ่นใน Twitter นะครับ บอกว่าเข็มขัดแชมป์เนี่ย มันเป็นเครื่องประดับเฉยๆ มันไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย เขายังบอกอีกนะครับว่ามวยปล้ำเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ เข็มขัดแชมป์มันเป็นเครื่องของประดับ เป็นการตลาดเฉยๆ ไม่มีใครแพ้ชนะจริงๆโว้ย มันคือสคริปต์นะครับ เอ่อ The Big Guy Ryback เนี่ยทวิตผ่านทวิตของทวิตของตัวเองเลยนะครับ ออกมาทวิตใน Twitter นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อข้อความกระจายออกไปแล้วนะครับ มาร์คเฮนรี่เห็น มาร์คเฮนรี่ได้ไปออกรายการ Busted Open เอ่อ Radio นะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยทำงานหนักในวงการนี้มากๆนะครับ แล้วเขาก็รักวงการนี้มากจนประสบความสำเร็จ เขาจะไม่ยอมให้คนอย่าง Ryback เนี่ยมาว่าร้ายวงการมวยปล้ำแบบนี้นะครับ เขาพูดในรายการว่า Ryback เนี่ยไม่เคยได้รับความสำเร็จใดๆ อย่างที่ผมเคยได้ และไม่มีทางที่ Ryback จะได้ด้วย Ryback ก็ไม่ใช่ชื่อของนายนะครับ ฉันไม่รู้ชื่อของนายจริงๆด้วยซ้ำ แต่ช่างมัน ไม่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่นายคิดนะมันผิด นักมวยปล้ำทุกๆคน คนที่เจอนายควรจะด่านายว่านายมันเป็นไอกระจอก และฉันหวังว่านายจะรู้การต่อสู้จริงๆนะ เพราะว่าหมัดของนายเนี่ย มันเหมือนรสชาติเหมือนลูกอมเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยพยายาม ทุกคนเนี่ยอยากจะกระทืบนายเว้ย อยากจะต่อยหน้านาย เขาบอกว่านี่คือความรู้สึกของนักมวยปล้ำทุกคนที่มีต่อ Ryback ตอนนี้นะครับ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นบ้าๆบอๆแบบนี้นะครับ มาร์คเฮนรี่บอกต่อว่านี่คือโชว์ของมวยปล้ำ ถึงฉันจะไม่โดดเด่นและไม่ได้ทำธุรกิจนี้อีกแล้ว แต่ฉันรักธุรกิจนี้มากกว่าจะยอมให้นายมาพูดอะไรที่ไร้สาระ เพียงเพราะนายล้มเหลวในธุรกิจนี้ นายไม่เคยได้รางวัลอะไร ไม่เคยได้แชมป์อะไร นายก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันเป็นแค่เครื่องประดับ ซึ่งนายคิดผิด นายเคยเป็นผู้ชนะนอกวงการบ้างไหม นายเคยเป็นแชมป์ในบ้านตัวเองเหรอ หมาที่บ้านนายเชียร์นายหรือเปล่า คนรอบตัวนายให้ความเคารพนายไหม นะครับ มาร์คเฮนรี่บอกว่าเขาทำสิ่งนี้มาตลอดชีวิตและผู้คนให้ความเคารพฉัน Ryback นายเป็นหนี้วงการมวยปล้ำนะเว้ย นายถึงมีชื่อเสียงขึ้นมา นายควรจะขอโทษ เพราะว่าถ้านายไม่ทำไม่ขอโทษ วงการมวยปล้ำทั่วโลกคงไม่ยอมรับนาย จริงๆแล้วมาร์คเฮนรี่เนี่ยไม่ใช่คนเดียวที่ไม่ชอบทวิตของ Ryback นะครับ มีนักมวยปล้ำหลายคนที่ไม่ชอบมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการที่บอกว่าเข็มขัดแชมป์เป็นเครื่องประดับเนี่ย มันคือการดูถูกความพยายามของคนที่ได้ขึ้นมาเป็นแชมป์นะครับ นักมวยปล้ำหนึ่งร้อยคนจะมีแชมป์แค่คนเดียว คือนั่นหมายความว่าคุณเก่งกว่าคนอื่นๆ คุณพยายาม คุณได้รับการยอมรับมากกว่าคนอื่นๆนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่า Ryback เนี่ยจะบอกว่าเขาพร้อมที่จะกลับคืนสู่จอเวทีแล้วก็ตามนะครับ แต่หลังจากที่ทวิตเนี้ยออกไปแล้ว ค่ายต่างๆ คงคงไม่ยอมรับเขาง่ายๆนะครับ แม้กระทั่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เองก็คงไม่ได้ให้โอกาส กับคนที่ออกมาว่าร้ายวงการขนาดนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยฟาดปากกันไปมาในทวิตเยอะมากครับ คือตามที่ผมอ่านข่าวเนี่ยออกมาประมาณแบบ เจ็ด แปด เก้า สิบ บทความเลย คือเถียงกันไปเถียงกันมานะครับ เอ่อ Ryback เนี่ยออกมาบอกว่าที่มาร์คเฮนรี่ออกมา defend ให้กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยเป็นเพราะว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จ่ายเงินให้มาร์คเฮนรี่ มาร์คเฮนรี่เป็นแค่หมาลูกหมาของ ดับเบิลยู อี เท่านั้นนะครับ ก็มีการด่ากันไปด่ากันมาครับ จนคริสเจริโก้ก็ออกมาทวิตถึงมาร์คเฮนรี่ครับ เจริโก้บอกว่ามาร์คเฮนรี่เนี่ยเป็นคนที่มีความสุภาพมาก เป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนกระทั่งวันหนึ่งเขาพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำแถวหน้าของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มันก็เหมือนกับว่าเป็นการทวิตเข้าข้างมาร์คเฮนรี่ทางอ้อมนะครับ เพราะว่ามาร์คเฮนรี่คือคนที่ประสบความสำเร็จในวงการนี้จริงๆ แล้วก็ทำงานหนักมากจริงๆนะครับ ก็เหมือนกับ มุมหนึ่งเจริโก้ก็คือสนับสนุนมาร์คเฮนรี่ อีกมุมหนึ่งนะครับเขาก็เหมือนกับเห็นต่างกับ Ryback นะครับ เพราะว่าการที่เจริโก้มาชมมาร์คเฮนรี่เนี่ยนั่นหมายความว่าสิ่งที่ Ryback กล่าวหา มันไม่ถูก นะครับ มันผิด ซึ่ง แน่นอนส่วนตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ Ryback ออกมาพูดแบบนี้ไม่ถูก นะครับ คือเข็มขัดแชมป์มันเป็นเรื่องของการตลาดมันเป็นเรื่องของอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าทุกๆคนที่ได้แชมป์มันมันแลกมากับความพยายามแล้วก็ทำงานหนัก เพราะฉะนั้นการที่ Ryback ไม่ประสบความสำเร็จใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วก็มาพร่ำพูดว่าทุกอย่างแม่งไม่ดี ทุกอย่างแม่งแย่ ทุกคนปล้ำไม่ดี เพราะว่าเขาปล้ำแรงแล้วทนไม่ไหว อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับ มันเหมือนกับ การที่ เราทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งแล้วก็โทษแต่คนรอบข้าง นะครับ ข่าวต่อไปฮะ Big E ครับ ด่านักมวยปล้ำพาร์ทไทม์ Big E นะครับ แชมป์ Intercontinental ณ ตอนนี้นะครับ ใน SmackDown ได้ปล้ำตลอดแล้วก็ผลงานเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย แฟนๆต่างชาตินะครับจำนวนมากเลยสนับสนุนให้กับ Big E เนี่ยได้เจอกับโรมันเรนใน WrestleMania สามสิบเจ็ด อ่ะฮะ คือขึ้นไปในระดับที่เป็นแบบ Main Event กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ามาถูกทางมากๆนะฮะเพราะว่า Big E เนี่ยออกจาก New Day ใช่ไหมครับ แยกออกมาคนละค่าย ก็เป็นเพราะว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยอยากที่จะผลักดัน Big E นะครับ แล้วแฟนๆเนี่ยก็ให้การสนับสนุน Big E มากๆเลยนะครับ ก็เลยมีการสัมภาษณ์กับ Big E ครับ ถึงโอกาสความเป็นไปได้ของการปล้ำคู่นี้ แต่ทว่าครับ Big E ให้สัมภาษณ์โดยที่บอกว่า ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ใช่คนที่เขวี้ยงโอกาสทุกโอกาสที่วิ่งเข้ามา ผม จะรับโอกาสเสมอ แต่คุณก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นยังไง พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็หมายถึงทีมงานของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ จะดูรายชื่อของนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์ก่อนเป็นอันดับแรก พวกตัวดังๆทำเงินได้เยอะๆ ทำงานปีละหน ถ้าพวกเขาหาได้เขาก็จะใช้นักมวยปล้ำเหล่านั้น ก่อนนักมวยปล้ำอย่างพวกเรา แต่ถ้าว่าหาไม่ได้แล้วหมดหนทางเนี่ย เขาก็จะหันมาหานักมวยปล้ำรายสัปดาห์อย่างพวกเรา และนั่นแหละโอกาสอาจจะมาถึงพวกเรา นะครับ นี่คือสิ่งที่ Big E พูดถึงนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยจะสนใจนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์มาก่อนนะครับ พวกที่ทำเงินได้เยอะๆ ดึงเรตติ้งได้เยอะๆ ได้เงินเยอะๆนะครับ ซึ่ง ในมุมนึง มันก็ไม่แฟร์สำหรับนักมวยปล้ำที่ปล้ำมาตลอดทั้งปี ออกมาเจ็บตัวทั้งปีเลย แต่พอถึงศึกใหญ่ไอ้พวกนั่งอยู่บ้านได้โอกาสขึ้นไปแทนนะครับ แต่ในมุมของทางธุรกิจ ถ้าเราพูดในเรื่องของเรตติ้งนะครับ ศึก Raw Legends นะครับ ตอนปีใหม่เนี่ยเรตติ้งพุ่งกระฉูด เพราะว่าเหล่าตำนานกลับมานะครับ เรตติ้ง Raw ดีมากนะครับ ซึ่ง รายสัปดาห์ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยเรตติ้งไม่ได้ดีขนาดนั้น นั่นหมายความว่านักมวยปล้ำรุ่นเก่าก็ไม่สามารถเรียกเรตติ้งจากคนดูได้ขนาดนั้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเอานักมวยปล้ำพาร์ทไทม์แต่มีชื่อเสียงดังๆนะครับ ยกตัวอย่างล่าสุดก็คือโกเบิร์ก การเอาโกเบิร์กมาชิงแชมป์กับดรูแม็กอินไตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการดึงเรตติ้งได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ หรือกระทั่งบล็อกเลสเนอร์ที่ทุกคนไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าบล็อกเลสเนอร์กลับมาเนี่ยเรตติ้งก็จะพุ่งแน่นอนนะครับ มันเป็นความจริงที่ที่ยอมรับ ได้ลำบากนะฮะ แต่ว่ามันก็คือความจริงที่มีหลักฐานแล้วก็พิสูจน์ได้ นะครับ ตอนนี้เนี่ย Big E เป็นแชมป์ Intercontinental นะครับ ชนะอยู่ใน SmackDown หลายสัปดาห์เลยทีเดียว เนื้อเรื่องก็ดีนะครับ ได้รับเวลาโปรโมท airtime เยอะแยะเลยนะครับ ก็เราต้องมาลุ้นกันว่าใน WrestleMania สามสิบเจ็ด หรือในอนาคตต่อไปเนี่ย Big E จะมีโอกาสได้ขึ้นไปเป็น Main Event เมื่อไหร่ นะครับผม ข่าวต่อมาครับ โรมันเรนครับอยากเจอกับ The Rock ใน WrestleMania สามสิบเก้า นะครับ ปีนี้คือ WrestleMania สามสิบเจ็ด นะครับ WrestleMania สามสิบเก้า ก็คืออีก สอง ปีข้างหน้า เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ใน WrestleMania สามสิบเก้า เนี่ยจะถูกจัดขึ้นในฮอลลีวูด นะครับผม ซึ่ง The Rock ก็ทำงานอยู่ในฮอลลีวูด นะครับผม เมื่อนานมาแล้วเนี่ยโรมันเรนกับ The Rock เนี่ยถูกวางให้เจอกัน นะครับ แต่ด้วยตารางงานที่ยุ่งมากๆของ The Rock เนี่ยทำให้โปรแกรมนี้ถูกพับเก็บไปนะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย WrestleMania จะจัดขึ้นในในฮอลลีวูด นั่นอาจทำให้โปรแกรมนี้ถูกรื้อขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเรื่องราวนี้ได้ทวิตผ่าน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี on Fox ได้แต่ลุ้นกันว่าท่านหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะได้สู้กับ People Champion The Rock หรือเปล่า ข่าวต่อมาครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กำลังตัดสินใจว่าใครจะเป็นคนได้สู้กับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนใน WrestleMania สามสิบเจ็ด นะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะไม่ค่อยวางแมตช์ล่วงหน้านานนะครับ อาจจะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนอีเวนต์ ซึ่งใน WrestleMania เนี่ยหลักๆเลยก็ต้องรอหลัง Royal Rumble นะครับ เพราะว่าอาจจะมีใครที่ Peak up ขึ้นมาใน Royal Rumble ก็จะได้มีโอกาสใน WrestleMania ต่อไป สำหรับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนนะครับ ตอนนี้เนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีตัวเลือกให้เขาไว้ สอง คนนะครับ แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ Daniel Bryan Daniel Bryan เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง แต่อีกคนนึงเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมาว่าเป็นใครนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยไม่ใช่นากามูระอย่างแน่นอนนะครับ นากามูระอยู่ในการผลักดันขึ้นเป็น face ระดับสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปเจอโรมันเรนแล้วแพ้เนี่ย เอ่อ การ build up อาจจะพังได้ เพราะว่าการดัน babyface ขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องชนะชนะชนะ ถ้าเกิดอยู่ดีๆไปแพ้ big heel โดยที่ไม่ได้ชิงแชมป์หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ได้เข้มข้นมากพอ ก็อาจจะทำให้โมเมนตัมต่างๆเสียไปแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าใน WrestleMania สามสิบเจ็ด เนี่ยใครจะเป็นคนได้สู้กับโรมันเรนนะครับผม ข่าวต่อมาครับ Aleister Black ครับจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ย Black ได้หายไปจากจออย่างเงียบๆครับ โดยไม่มีเหตุผลอะไร คือไม่ได้แพ้ไม่ได้โดนกดบท แต่อยู่ดีๆก็คือหายไปจากจอเฉยๆ ตอนนี้ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีแผนที่จะนำเขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ถึงแบบ มันจะยังไม่เกิดขึ้นแบบเร็วๆนี้ก็ตาม แต่ว่าแฟนๆก็คาดหวังการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของเขานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Aleister Black เป็นคนที่มีศักยภาพดีนะครับ เป็นนักมวยปล้ำที่ดีเลยทีเดียว แต่ว่าวินแบ็กแมนครับไม่เห็นด้วยกับ character ของเขานะครับ เขาจึงถูกพับเก็บไป นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยใน Raw เนี่ย Aleister Black ได้รับการผลักดันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ จากพอลเฮแมน แต่ว่าหลังจากที่พอลเฮแมนเนี่ยโดนปลดจากการเป็นหัวหน้า detective ฝ่าย Raw เนี่ย ก็ทำให้การผลักดันนะมันหายไปด้วย ก็เลยทำให้ Aleister Black เนี่ยค่อยๆหายไปจากจอ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับข่าวสั้นของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าถามผมเนี่ยเรื่องไหนที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Ryback ครับ Ryback เนี่ยค่อนข้างที่จะด่ากราดไปทั่วเลยนะครับ ไม่ว่า ซี เอ็ม Punk ไม่ว่าจะเป็น Mark Henry เอ่อหรือนักมวยปล้ำหลายๆคนนะครับ Ryback ถือว่าแบบ ถือว่าปากเสียเลยล่ะ ใช้คำว่าปากเสียเลยนะฮะที่ไปแบบว่าคนนั้นคนนี้นะครับ รวมถึง Undertaker เองด้วยนะครับ หลังๆเนี่ย Undertaker หลังจากที่ retire ออกไปแล้วนะครับ ก็มีการที่ กระแนะกระแหนนักมวยปล้ำรุ่นนี้อยู่มากพอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องของการปล้ำ soft ปล้ำเบา แล้วก็เอ่อเรื่องของการที่ใน locker room ไม่ดูเป็น locker room สำหรับลูกผู้ชายต่อไป นะครับ ก็ทำให้นักมวยปล้ำหลายคนค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่พอใจสักเท่าไหร่ นะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพยายามไปหาข่าวแล้วก็สรุปมาให้ทุกคนฟังนะฮะ ในเรื่องของ Ryback เอง Undertaker เอง หรือว่าใครก็ตามนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าชอบอะไรตรงไหนของวงการมวยปล้ำก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยผมสตรีมใน Twitch นะครับ ทุกวัน สามทุ่มถึงเที่ยงคืน Paksa underscore setup th นะครับ หวังว่าจะได้พูดคุยกับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ